สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ชม Honda Click i นะครับ ตัวนี้จะเป็นปี 2012 นะครับ เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลยนะครับว่า จะน่าใช้อยู่หรือเปล่า เริ่มต้นจากหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ จะเป็นเข็มอนาล็อกธรรมดา ตรงนี้จะเป็นบอกความเร็วเนาะ ปกติทั่วไปเหมือนกับพวกเวฟอะครับ แล้วก็จะมีเกจ์น้ำมัน เลี้ยวขวา เลี้ยวซ้าย สัญลักษณ์ไฟสูงต่ำ สัญลักษณ์ไฟโชว์เครื่อง สัญลักษณ์เตือนหม้อน้ำ เวลาบิดไฟสัญลักษณ์เครื่องหรือว่า Engine จะโชว์ขึ้นนะครับ คอนโซลด้านหน้าจะมีช่องเก็บของซ้ายขวา2ช่องนะครับ ใส่ขวดน้ำได้ ใส่ขวดเป๊ปซี่ได้เลยนะครับ หรือว่า จะเอาไว้ ทิ้งขยะหรือว่าทิ้งเปลือกลูกอมก็ได้ และมีตะขอ เอาไว้เวลาไปซื้อของตลาดนัดหรือไปเซเว่นห้อยของได้ครับ สำหรับตำแหน่งตรงด้านขวามือของคนขับนะครับ จะมี สวิตช์สตาร์ทรถนะครับ ส่วนปลอกแฮนด์ได้เปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะครับ เนื่องจากอันเดิม เสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ เป็นสีแดงสีเดียวกับตัวรถ ส่วนด้านซ้ายมือของผู้ขับ จะมีสวิตช์ เอาไว้สำหรับ ปรับไฟหน้าสูงกับต่ำครับ ตำแหน่งไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาครับ ตำแหน่งเอาไว้เปิดแตรครับ เวลามีสิ่งกีดขวางหรือหมาตัดหน้า สำหรับเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานเยอะแล้ว แต่ก็ยัง ไม่มีขาดไม่มีเป็นรอยใดๆนะครับ ใต้เบาะจะมีช่อง U-box ไว้สำหรับเก็บของ มีฝาปิด ใต้เบาะสามารถใส่สัมภาระได้ ไม่เยอะมากนะครับ เอาไว้เก็บเอกสารได้ จะมีฝาเปิดปิดน้ำยาหล่อเย็นครับของหม้อน้ำ ปั๊มติ๊ก ถังน้ำมันครับ ฝาเติมน้ำมันครับ ใต้เบาะก็ยัง ดูสะอาดอ่องอยู่นะครับสำหรับรถ 8-9 ปี ตัวนี้ปกติจะเป็นตัวล้อซี่ลวดนะครับ ไม่ใช่ตัวที่มีล้อแม็กติดมาจากร้าน อันนี้เจ้าของได้เปลี่ยนจากล้อซี่ลวดมาเป็นล้อแม็กเองนะครับ และโช้คก็จะเป็นโช้คแต่งนะครับ แต่ณปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลย ก็เลยจะดูเปื้อนเปื้อนไปนิดนึงนะครับ สำหรับเบรกก็จะเป็นดิสเบรกนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีรังผึ้งของหม้อน้ำนะครับ อันนี้เป็นฝาครอบเดิมจากโรงงานเป็นสีดำด้าน ล้อก็อย่างที่บอกครับ จะเป็นล้อแม็กที่เจ้าของเปลี่ยนจากล้อซี่ลวดเป็นล้อแม็กนะครับ อันนี้เป็นสภาพเดิมๆนะครับ ไม่ได้ล้าง โช้คก็ยังเป็นโช้คเดิมอยู่นะครับ แล้วก็จะมีไส้กรองอากาศของรุ่นนี้จะเปลี่ยนง่ายแล้วก็ service ง่ายนะครับ สำหรับแข้งก็เป็นแข้งเดิมครับ สีเดิมจากโรงงานเลย ไม่มีลอกมีร่อนเลยนะครับ สภาพโดยรวมก็น่าใช้ครับ รถอายุประมาณ 8-9 ปี สมัยนั้นตอนซื้อมาใหม่ๆ ประหยัดน้ำมันมากเลยครับ ถ้าชอบคลิปหรือวิดีโอนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ